สวัสดีครับพี่ๆมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับก็บรรยากาศอ่าครึมๆมืดๆหน่อยนะครับ ก็พามาชมสวนนะครับพามาชมสวน นะครับก็ คุณน้านะครับเขาตัดหญ้าได้นิดหน่อยนะครับ ก็อันนี้เป็นไม้ใบทองครับต้นนี้เป็นไม้ใบทอง นะครับแต่ว่าช่วงนี้มัน ช่วงนี้มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นหน้าฝนนะครับพอหน้าฝนมันมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรมันก็เลยเขียวนะครับนะปกติจะเป็นสีทองแบบนั้นนี่เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นถังทองเป็นถังทองต้นใหญ่เลยนะครับ ต้นนี้เป็นถังทองต้นใหญ่ดูโอ้โห ก็อาจจะหญ้ารกนิดนึงนะครับเพราะว่า คือช่วงหน้าฝนเมื่อกี้นะครับไม่ได้ลงมาดูเลยนะครับประมาณสักสองเดือน นะครับไม่ได้ลงมาดูเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงนะครับถังทองต้นนี้ สวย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 สุดยอดมากเลยครับ <laughs> ดูกิ่งเขาครับ โอ้โหเบอร์เริ่มเทิมนะครับ ก็หมดฝนนี้นะครับผมก็จะยกเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับสำหรับถังทองดูครับดอกกำลังมาเต็มเลยนะครับ อีกประมาณสักเดือนหน้านี่โอ้โหดอกเต็มต้นแน่นอนครับวีดู ถังทองนะครับต้นนี้ถังทอง ก็อันนี้อยู่ในกระถางเมตรยี่แล้วนะครับ นี่ต้นนี้อยู่ในกระถางเมตรยี่ นะครับ นี่ครับ เมตรยี่สิบนะครับไม่เล็กนะครับเต็มเมตรยี่สิบครับต่อไปต้องลงเมตรห้าสิบ นะครับต้องหากระถางเมตรห้าสิบ ก็ ต้นนี้นะครับก็ กำลังคุยเจรจากับ คุณพี่ภาสกรอยู่นะครับเพราะว่า พี่แกบอกว่า นะครับพี่แกบอกว่าถ้าเกิด ต้นนี้สามหมื่นห้านี่พี่ภาสกรจะโอนให้ทันทีนะครับ แต่น้องก็เลยขอบอกว่า ถ้า ถ้าถ้าสักเจ็ดหรือแปดหมื่นถ้าสักแปดหมื่นเนี่ย น้องจะเอาไปส่งถึงจตุจักรเลยนะครับนะน้องจะเอาไปส่งถึงจตุจักรเลยนะครับแปดหมื่นบาทนะครับน้องก็จะจ้างรถ จ้างรถเครนไปเลยนะครับแปดหมื่นบาท นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ นี่ อู้งาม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 จริงๆครับ งามจริงๆครับต้นนี้ นี่ไม้มัน นี่นี่ไม้โทรมนะครับพี่ๆลองลองจินตนาการว่า มันโทรมยังยังยังขนาดเนี้ยนะครับนะ โทรมยังขนาดนี้เลยครับ นะครับคุณพี่ภาสกรนะครับถ้าได้ดูอยู่ก็ โอนมาซะดีๆนะครับแปดหมื่นบาทนะครับ นี่ แต่ของคุณพี่ภาสกรเขาจองจองลูกถังทองต้นเล็กไว้นะครับจองลูกถังทองต้นเล็กไว้ผมก็เลย บอกว่าไอ้ลูกถังทองต้นเล็กอะไม่ต้องเอาหรอกมัน มันมันมันไอเนี้ยครับมันมันเสียครับใช่ไหมฮะ มัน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 เสียครับ บ้านราคาร้อยล้านนะครับถ้าเอาเอาลูกๆไปมันมันเสียครับต้องต้องเอาต้นแม่ไปเลยนะครับ <laughs> นี่โอ้โหนี่ครับ มันรกมากเลยนะครับ อันนี้เป็นราชินีครับ ครับ ผมขออนุญาตดึงหญ้าดึงหญ้าออก อืม ครับ ต้นนี้ก็โอ้โหประกวดได้แชมป์เยอะเลยนะครับต้นนี้นะครับ แต่ก่อนมันสมบูรณ์ นะครับ แต่ก่อนมันสมบูรณ์แล้วก็เข้าลวดครับ เข้าลวดแล้วก็ดอกเต็มต้นมันสวยมากเลยครับ แต่นี้ก็โทรมไปเยอะนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งใหม่นะครับ เดี๋ยวแต่งใหม่ก็ได้นะครับ นี่ ขนาดต้นเท่ากันเลยนะครับ ขนาดต้นเท่ากันทางทองแบบนี้ก็คือกระถางเมตรยี่สิบ นะครับ กระถางเมตรยี่สิบ ไอตัวนี้เป็นบ้านนานะครับ บ้านนาสมัยเก่าๆนะครับ บ้านนาสมัยเก่าๆ ก็ค่อนข้างที่จะสวยครับ สวยงามอลังการ อันนี้เมตรยี่สิบนะครับพี่ พี่ลองคิดดูว่าต้นจริงจะใหญ่ขนาดไหนอะครับ ถ้า เต็ม <laughs> ถ้ามันเต็มกระถางเมตรยี่สิบอะครับ นะครับเพราะขนาดอย่างเงี้ยครับ จากขอบกระถางฝั่งนี้ไปถึงขนาดเนี้ยครับ เมตรยี่สิบนะครับ ไม่เล็กนะครับนะ ไม่เล็กนะครับ เป็นบ้านนานะครับ ตัวนี้เป็นบ้านนา นี่ฝั่งนี้ ต้นนี้ก็เป็น กิ่งเสียบหินซ้อนครับโอ้โหหญ้ามันขึ้นเยอะครับหญ้ามันขึ้นเยอะผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ ไม่ได้จัดเตรียมนะครับ นี่ครับ มีดอกตลอดปีครับต้นนี้มีดอกตลอดปีแล้วครับดอกพี่ดูดอกเป็นพวงไหมอะครับ ดอกเป็นพวงครับ ก็ ตัวนี้ตกลงซื้อขายไว้กับพี่ติงนะครับ ก็ไม่ยอมโอนตังมาสักทีไม่รู้ยังไง <sighs> แล้วก็ไปซื้อไม้อะไรก็ไม่รู้ นะครับต้นนี้ ดูฮะ ดูความดกดูความดก ดูความดกของแต่ละดอกครับโอ้โห ครับถ้าพี่ติงดูอยู่ก็ เอ่อ ก็ <laughs> ก็อะไรก็ก็ ก็เดี๋ยวน้องพิมพ์น้องขออนุญาตแจ้งยอดไปนะครับนะ <laughs> ก็มาเดินเล่นครับไม้มันยังไม่ไอเขาเรียกว่ามันมันยังตัดหญ้าไม่เสร็จครับแต่ผมก็มาถ่ายให้พี่ๆได้ได้ชมนะครับนะได้ชมได้ชมอย่างเงี้ยครับมันเป็นคลองไส้ไก่ครับฝั่งนี้ตรงตรงตรงนู้นเห็นไหมครับตรงนู้นมันก็จะเป็นไม้ชวนชมที่เป็นพวกยักษ์ญี่ปุ่นยักษ์อะไรนะครับต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่มากเดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมนะครับระหว่างนี้มันก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับนี่ นะครับเป็นคลองไส้ไก่มีอยู่สักประมาณสี่ห้าร่องอันนี้ก็จะเป็นต้นชมพู่นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นแปลงฝรั่งนะครับอันนี้เป็นเป็นละมุดนะครับตรงนี้เป็นละมุด ถัดไปก็จะเป็นแปลงฝรั่งตรงเนี้ยมันเป็นคลองไส้ไก่ครับผมก็ ใจผมอะผมอยากทำสะพานอย่างเงี้ยครับทำสะพานให้มันเชื่อมกันแล้วผมก็จะเอาชวนชมที่ไซส์แบบ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยครับมาวางมาวางตรงกลางร่องอย่างเงี้ยนะครับไว้เผื่อพี่ๆมาชมสวนนะครับก็จะได้มีไม้ให้พี่ๆได้ดูนะครับแล้วก็อาจจะทำเป็นร่มอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเป็นเหมือนร่มไว้พักไว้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 พักไว้พักแดดนะครับนะ นี่ อันนี้ก็เป็นเขาหินซ้อนครับอันนี้เป็นเขาหินซ้อน ดูฮะใบ เขาหินซ้อน ต้นนี้ได้ถ้วยพระเทพนะครับตอนเขาอ่ายี่สิบเซนนะครับตอนเขายี่สิบเซนเขาเตี้ยๆนะครับดอกเต็มต้นได้ถ้วยพระเทพนะครับต้นนี้ นะแต่ตอนนี้ก็แก่ไปเยอะแก่ไปเยอะนะครับแล้วก็โทรมไปเยอะ นะครับ ต้นนี้ก็ราชินีใบด่างครับ ต้นนี้ก็เป็นราชินีเหมือนกันนะครับแต่เป็นราชินีใบด่างนะครับอันนี้ไม่รู้ว่ามันสวยเพราะหญ้าหรือว่า <laughs> มันยังไงนะครับนะ แต่มันก็สวยดีนะครับ ชุดนี้ก็ผมก็จะรื้อทั้งหมดเลยนะครับจะรื้อพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวฝนหยุดตก นะครับฝนหยุดตกผมก็จะรื้อออกนี่ครับ เจ็ดแปดต้นที่เป็นไม้ประกวดนี่จะรื้อแล้วก็เดี๋ยวเผื่อ ได้ยกไป ช่วยงานนั้นงานนี้นะครับนะ ต้นนี้ก็เป็นราชินีเพาะเมล็ดนะครับต้นนี้เป็นราชินีเพาะเมล็ดโอ้โหเต็ม เต็ม <laughs> พี่คิดดูว่าขนาดกับขนาดระบบรากเขาแน่นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร แน่นกระถางเมตรยี่สิบนะครับต้นจริงมันจะใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับนอกจาก ได้มาดูผมถอนหญ้าก็ <laughs> ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับต้นนี้นะสวยนะ สวยนะเมตรยี่สิบนะครับเพราะว่ามันมีเนี่ยครับมันมี ไอกระถางใบเนี่ยครับผมตั้งไว้นะครับมันเป็น ใบเนี่ยกระถางขนาดอ่าเมตรห้าสิบนะครับนี่ใบนี้ขนาดกระถางขนาดเมตรห้าสิบกำลังกำลังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะเอาจะเอาไม้ต้นไหนไปไปเปลี่ยนนะครับนะระหว่างตัวอ่าถังทองนะครับถังทองต้นแรกนะครับกับกับ กับกับราชินีต้นนี้ก่อนนะครับกำลังชั่งใจอยู่นะครับเพราะว่า เพราะว่าต้องคิดเยอะหน่อยเพราะว่าถ้ามันอย่างเงี้ยครับถ้ามันลงเมตรห้าสิบแล้วอย่างเงี้ยครับมันมัน มันจะกลายเป็นราคาหลักแสนพี่ภาสกรเขาจะซื้อไหวหรือเปล่านะครับนะ นะครับเนี่ยเห็นไหมต้นอย่างต้นเนี้ยครับตอนนี้ยังแปดหมื่นครับถ้าเปลี่ยนปุ๊บนี่โอ้โหราคาหลักแสนพี่ภาสกรจะโอนไหวหรือเปล่าล่ะครับทีนี้ นะแล้วก็คราวนี้เวลาเอาไปส่งอ่ะมันเป็นเมตรห้าสิบ นะครับมันจะ เอ๊ะมันจะยังไงอะนะครับนะ <laughs> ก็เลยก็เลยคิดเยอะนะครับคิดเยอะคิดเยอะนะครับนะ <laughs> นี่ต้นนี้ต้นนี้ก็สวยนะครับต้นนี้ได้โอ้ต้นนี้ได้ถ้วยพระเทพหลายใบครับเป็น โอ้หลายใบครับเป็นสิบกว่าสนามครับสิบกว่าใบได้เฉพาะต้นนี้นะครับ นี่ครับ ต้นนี้เป็นเพชรอีสานนะครับเป็นเพชรอีสาน ต้นนี้ก็โอ้ต้นนี้สวยตอนเด็กๆอะเขาสวย อันนี้ให้ลูกให้ลูกสวยมากเลยนะครับ ต้นนี้จ่ายลูกสวยมากต้นนี้จ่ายลูกสวยมากเลยนี่นี่นี่ลูกเขา นี่ ต้นนี้ลูกเพชรอีสานนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ลูกต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้ลูกเขานะครับนี่ลูกสวยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมพาไปดีกว่านะครับนะแต่ว่าวันนี้มันมันมันหญ้ามันรกนะครับมันมันเดินถ่ายลำบากนะครับผมก็ กลัวนะครับกลัวกลัวงูกลัวอะไรนะครับเดี๋ยวมันจะ อันตรายนะครับนะ อันนี้เป็นกิ่งแม่พันธุ์นะครับกิ่งแม่พันธุ์นะครับนี่ อันนี้ถ้ามันเน่ามันอะไรเงี้ยเราก็ตัดออกนะครับเป็นกิ่งแม่พันธุ์ครับอันนี้ ไม่ได้มีอะไรเอาไว้เก็บฝักนะครับก็ อะไรล่ะอ่าลูกๆที่ผมขายทั้งหลายที่ลูกๆที่ต้นสวยๆดอกดกๆทั้งหลายก็ออกมาจากกิ่งนี้แหละครับ นะก็ออกมาจากกิ่งนี้ นะครับก็คือมัน สวยๆนะครับนะหมายถึงว่าฟอร์มก็สวยแล้วก็อันนี้คือคือโบก อันนี้ต้นไม่เล็กนะครับพี่อันนี้คือโบกเมตรยี่สิบนะหมายถึงว่าไอ้กลมๆเนี่ยครับเมตรยี่สิบนะครับนะ เมตรยี่สิบผมก็ใช้อันนี้แทนเพราะว่ากระถางเมตรยี่สิบอะมันแพงมันแพงแล้วมัน มันไม่มีคนทำนะครับปกติก็ คือปั้นเองได้นะครับแต่มันเวลายกจับอะไรอย่างเงี้ยมันมันลำบากครับก็เลยใช้แบบนี้นะครับอันละสองร้อยสามร้อยนะครับก็มาตั้งตั้งแทนได้นะครับนะนี่อย่างนี้เมตรหนึ่ง เอ้ยนี่แปดสิบอันนี้แปดสิบนะครับ นี่ครับมันอย่างอย่างเงี้ยครับเป็นอนาคอนด้านะครับอนาคอนด้ามันก็จะเป็นไม้ทรงสูงๆแบบเนี้ยครับ นะครับมันก็จะสูงขึ้นไปใช่ไหมครับ อันนี้สูงน่าจะประมาณสักสามเมตรนะครับสามเมตรสามเมตร น่าจะสามเมตรนะครับเพราะว่าจากจากนี่ไปนี่นะครับจากนี่วัดจากนี่นะครับวัดจากนี่ไปนี่ก็จะประมาณหนึ่งเมตร เนี่ยครับสองเมตรสองเมตรประมาณ ถึงปลายก็น่าจะถึงอะครับสามเมตรถึงแน่นอนเลยนะครับอันนี้ก็เท่ากันนะครับนะ ก็เท่ากัน นี่เหมือนกันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นพวก ยักษ์ญี่ปุ่นครับแบบนี้ยักษ์ญี่ปุ่นต้นใหญ่ นะครับดูเนี่ยครับ ถ้าเกิดมันมีสะพานตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดมันมีสะพานตรงนี้ผมก็จะเอาชวนชมไปวางมันก็จะเต็มไปหมดนะครับมันก็จะมันก็จะดูสวยนะครับนะก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับฝากพี่ๆก็ช่วยอุดหนุนนะครับช่วยอุดหนุนน้องด้วยนะครับก็จะได้มีเขาเรียกว่ามีมีมีทุนนะครับมีทุนพอที่จะจะทำสวนนะครับ นี่ นี่ก็เป็นบ้านนานะครับเป็นบ้านนาช่วงนี้ก็ใบร่วงครับเพราะว่าโดนฝนนะครับเป็นบ้านนา นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยอ่า ก็เนี่ยครับมันมันใหญ่นะครับมันใหญ่คือหัวมันใหญ่อะครับ ดูครับเบิ่มเทิมเลยครับ อย่างเงี้ยครับ ก็ อย่างเงี้ยผมจะขายประมาณสักหมื่นห้าถึงสองหมื่นอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าพี่ติงเอาผมผมก็ถ้าพี่ติงโอนมาหมื่นห้าเดี๋ยวผมก็จะจัดส่งให้เลยนะครับ นะ ดูครับ นู่นลงไปนู่น ไกลนะครับ จากนี่ไปถึงหน้าประตูนี่น่าจะอ่าน่าจะมีโลสองโลครับ ไกลไกลครับไกล เฮ้ยเริ่มหอบแล้วครับ อันนี้เป็นอ่ายักษ์ญี่ปุ่นนะครับโอ้โหดูมาเริ่มเทิมเลยนะครับต้องถอยออกมาไกลๆใหญ่นะครับใหญ่นะครับ อันนี้น่าจะ ถ้ายกถ้ายกขึ้นมาครับถ้ายกขึ้นมานี่น่าจะมีหกเมตรห้าหกเมตร นะครับหน้าห้าหกเมตรพี่ดูโอ้โหดูโขดเขาครับ ดูอย่างเงี้ยเหมือนจะเล็กนะครับนะอันนี้เป็นเมตรยี่สิบเหมือนกันนะครับเป็นเอ้ยเป็นเมตรห้าสิบด้วยซ้ำมั้งครับนี่ เพราะว่าเป็นปูนที่ก่อเองอะครับหมายถึงว่าจากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นี่เมตรห้าสิบเลยนะครับแล้วพี่คิดดูว่าโขดระบบรากเขาอ่ะเริ่มเทิมเลยครับ นี่ดู <laughs> กำปั้นผมแบบเล็กเลยนะครับนี่ กำปั้นผมก็คือแบบเท่ากับกิ่งเล็กๆนี่ครับนี่ถ้าอันนี้ยังกำหุ้มอยู่นะครับอันนี้ยังกำหุ้มอยู่ถ้ามาขยับมาอีกลำหนึ่งก็คือกำไม่หุ้มแล้วนะครับโอ้โห กำไม่หุ้มนะครับนี่โอ้โหเริ่มเทิม นี่ ก็ดูครับมันสูง ดูมีร่องรอยที่แบบว่าฝักฝักเขาแตกอะครับมันก็ปลิวไปตามลมปลิวไปอะไรบ้างเพราะมันสูงมันเก็บไม่ถึงนะครับ นี่สวยเดี๋ยวก็ จะเปลี่ยนดินให้หมดเลยฮะจะเปลี่ยนดินให้หมดเลยนะครับนะเปลี่ยนดินให้หมดเลยนะครับพี่ผมพามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเนี้ยมันเป็นที่โล่ง นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแนวเป็นแนวเขตนะครับเพราะว่ามันเป็นที่สองผืนต่อกันอันนี้ก็เป็นผมก็ปลูกไม้ เขาเรียกว่าอะไรไม้สักไว้นะครับเป็นเรียงขึ้นเรียงเรียงมาอย่างเงี้ยครับเรียงมาแล้วฝั่งเนี้ยมันเป็น ฝั่งนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ ฝั่งนี้มันเป็นเอ่อ เป็นเป็นที่ว่างนะครับเป็นที่ว่างผมอาจจะเอาชวนชมมาลงตรงนี้ให้หมดเลยครับ ประมาณสักห้าไร่นะครับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นี่เขตบริเวณว่างนะครับปีหน้าผมจะเอาเอาชวนชมไซส์เยอะๆนะครับมาลงให้หมดเลย นะครับนะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเวลาพี่ก็จะทำเป็นที่จอดรถที่อะไรอย่างเงี้ยครับฝั่งนี้ก็จะแบ่งเป็นเสี้ยวหนึ่งไว้ทำเป็นที่จอดรถนะครับแล้วก็จะมี ที่พักที่อะไรหมายถึงว่าเป็นที่ร่มที่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะทำชวนชมให้เต็มเลยครับไว้ให้พี่ๆมามาดูนะครับมาดูมาดูมาเลือกดูนะครับนะ นี่ ตรงนี้เป็นคอกแพะครับ แต่ก่อนนี่เลี้ยงแพะนะครับแต่คุณพ่อเขาขายไปแล้วแหละครับนะขายไปแล้วเพราะว่ามันไม่มี คือคือเลี้ยงสัตว์อะมันลำบากนะครับมันลำบากคือมันต้องอยู่ด้วยกับเขาตลอดนะครับ แล้วก็จะเอาออกนะครับตรงนี้ก็พังออกเดี๋ยวเดี๋ยวจะพังออกแล้วก็เดี๋ยวจะหา เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคิดต่อนะครับนะ แล้วฝั่งนี้เป็นของไส้ไก่ เฮ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันเลยนะครับเหนื่อยเหนื่อย แค่เดินนี่ก็โอ้โห วันๆไม่ต้องทำอะไรแล้วครับแค่เดินไปเดินมาก็หมดเวลาทั้งวันแล้วนะครับนะ อันนี้ก็ต้นไอ้ ไอ้นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรเอออุ้ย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 เออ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  มันมันชุ่มนะครับน้ำมันชุ่ม อันนี้เป็นต้นละมุดนะครับนะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นละมุด นี่ใบใบใบทองทองนะครับนะเป็นต้นละมุด นี่ ก็พอได้เก็บกินนะครับนะต้นละมุด นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าฝรั่งนะครับที่ปลูกใหม่นะครับ ของเราที่เราก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับจากจากต้นกล้วยตรงนู้นนะครับลงไปสุดหน้าถนนแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับของเรามันก็จะเป็นเขตสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่อันนี้ก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสักห้าร้อยต้นนะครับไอ ไอฝรั่งฝรั่งเฉพาะโซนนี้นะครับนะนี่ ปลูกประมาณปลูกตั้งแต่เดือนมกราครับตอนนี้ก็เท่าไหร่ละ เจ็ดเจ็ดเดือนนะครับหกเจ็ดเดือน นะครับนะก็ อ่าไซส์ขนาดนี้เขาติดลูกแล้ว นะครับแบบนี้ก็คือติดลูกแล้วนะครับแต่ว่าเรายัง เรายังไม่ได้เอาเรายังไม่ได้เก็บลูกไว้เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปล่อยให้ ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตก่อนนะครับนะ นะครับ ก็ถ้าเราเจออย่างเงี้ยเราก็จะเด็ดออก นะครับนี่นี่เห็นไหมฮะ อย่างเงี้ยครับ แบบนี้เขาก็จะเกิดตุ่มตานะครับแล้วเขาก็จะออกดอก นะครับดู เยอะนะครับเยอะเยอะเลยครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นร่องของร่องไข่ร่องมันนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันหญ้าเยอะมันก็เลยจะดู ดูไม่ค่อยไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นโรงเรือนแต่ก่อนเอามาไว้เพาะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเพาะพวกเพาะเพาะเบี้ยเพาะ พวกต้นที่เป็น ที่เป็นอะไรนะเขาเรียกที่เป็นไม้ใบไม้มงคลทั้งหลายนะครับนะ นะครับก็ หญ้าเยอะนะครับเพราะว่าอันนี้มันเริ่มพังแล้ว นะครับมันเริ่มพังแต่ว่ามันมีพวกเสาพวกอะไรที่ฝังมันก็แน่นอยู่นะครับนี่อย่างนี้ครับ นะมันเริ่มพัง เดี๋ยวพอหมดฝนปุ๊บก็จะเอา เอาโครงเหล็กมาใส่นะครับเอาโครงเหล็กมาใส่แล้วก็ทำเป็น มุงไว้เอาไว้แบบว่า เสียบยอดหรืออะไรต้นไม้นะครับจะมาทำอยู่ตรงนี้ นะครับนะ พยายามพาพี่ๆเดินดูนะครับดูนี่เห็นไหม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนอ่าโซน เขาเรียกว่าอะไรพืชผักสวนสวนครัวนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าพวกต้นมะนาวอย่างเงี้ยครับมะนาวดกมากเลยนะครับดูครับ มะนาวนะครับมะนาวทั้งนั้นเลยนะครับถ้าพี่ๆไปซื้อในตลาดนี่ก็เท่าไหร่ครับลูกละห้าบาทเจ็ดบาทแพงมากนะครับมะนาวแพงมากนะครับแต่ว่าที่สวนก็คือว่าใครมาขอก็เอาไปเลย <laughs> ไม่ค่อยได้ไปคิดเนี่ยครับต้นมะนาวทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือ แบ่งปันชาวบ้านมาขอบ้างอะไรมาขอบ้าง เราทำอาหารก็ใช้อย่างเงี้ยครับ นะฮะอย่างนี้เป็นพวกขิงข่าตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ เราก็จะไม่ค่อยได้ซื้อตะไคร้เนี่ยเรามีเยอะเพราะว่าผมมา ชอบกินปลาเผานะครับนะมันก็ต้องใช้ตะไคร้ นะครับ นี่ ขิงข่าโอ้โหเยอะมาก นะครับนะเยอะมาก นะครับถัดไปโซนนี้ก็จะเป็น เออ เป็นฝรั่งที่แบบว่าที่เราเก็บผลผลิตแล้วนะครับเมื่อกี้อย่าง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 เมื่อกี้ครับผมพาพี่ๆดูใช่ไหมครับมันจะเป็น มันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้นต้นฝรั่งไซส์เล็กแต่อันนี้ไซส์เราเก็บผลผลิตแล้วนะครับเราก็จะห่อแบบนี้นี่มันจะมันจะเกิดลูกแบบนี้ใช่ไหมครับมันเกิดลูกปุ๊บ เราก็จะห่อแบบนี้ไว้ กันพวกอ่าเขาเรียกว่าพวกเชื้อราพวกแมลงพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าของ ที่สวนเราก็จะไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับนะก็จะไม่ได้ใช้สารเคมีเลย นะครับมันก็จะมีมีเน่ามีอะไรบ้างนะครับนะแต่ก็ดีกว่า อ่าดีกว่าใช้สารเคมีนะครับนะนี่ครับนี่ นะ นี่นี่เห็นไหม ผิวสวยเลยนะครับนี่ผิวสวยเลยอันนี้ก็จะ อย่างนี้ก็อีกหน่อยก็น่าจะได้เก็บแล้วครับเก็บผลผลิตเพราะที่สวนนี้ก็ขายไม่แพงนะครับแบบนี้ พี่เชื่อไหมครับขายอ่ากิโลละยี่สิบบาท นะครับยี่สิบบาทไม่เกินยี่สิบห้าบาทนะครับบางช่วงมันก็จะขึ้นหน่อยนึงถูกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับดูนะ ฝรั่งทั้งนั้นเลยนะครับที่เป็นกระดาษห่อๆนี่คือฝรั่งทั้งนั้นนะครับเนี่ยครับคือลูกมันดกมาก นะครับ ลูกเขาดกมากนะครับก็เลย บางทีมันก็ห่อไม่หมดนะครับนะครับ เนี่ยครับ ห่อไม่หมดครับลูกลูกดกลูกดก นะครับดูฮะ เยอะไปหมดเลยนะครับไอ้ที่ห่อห่อนี่ก็คือลูกลูกอ่าลูกฝรั่งทั้งนั้นเลยนะครับนี่ นี่ครับ กิโลละยี่สิบบาทนะครับผมขายที่สวน นี่ ครับก็ไม่ค่อยได้พาพี่ๆลงมานะครับ ฝั่งนี้ไม่ค่อยได้พาลงมาเท่าไหร่ อย่างนี้มะม่วงมะม่วงอะไรอย่างนี้ก็เริ่มได้ผลผลิตเยอะแล้วครับมะม่วงมี อะไรอันนี้เป็นส้มนะครับอันนี้กำลังทดลองอันนี้เป็นส้มนะครับส้มที่เป็นอะไรนะ อ่าส้มเขียวหวานนะครับนะส้มที่เป็นลูกลูกส้มๆอ่ะผลส้มนะครับแต่ว่ายังยังยังไม่เห็นผลเลยนะครับก็กำลังทดลองอยู่ว่ามันจะได้ผลไหมนะครับฝั่งนู้นนะครับจากนี้นะครับจากนี้ถึงฝั่งนู้นสุดนู้นก็จะเป็นป่าอ่าน้อยหนานะครับเป็นส่วนของน้อยหนา นะครับนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นกระต๊อบน้อยของผมนะครับ ผมก็จะ ก็จะพักอยู่ตรงนี้นะครับนะพักอยู่ตรงนี้ ผมก็จะพักอยู่ตรงนี้นะครับก็ไว้ดู ไว้ดูเขาเรียกอะไรไว้ดูพวกชวนชมดูอะไรครับมันมันมันดูง่ายสะดวกนะครับ นี่เป็นบ่อปลานะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่นา นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นที่นา อุ้ยแบตจะหมดถ้าถ้ายังพอมีแบตอยู่เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับนะเพราะว่าอันนี้มันมันเตือนแบตต่ำแล้วนะครับ มันเตือนแบตต่ำนะครับ นี่ฝั่งนู้นเห็นไหมฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นน้อยหน่าฝั่งนี้ก็จะเป็นชวนชมเล็กๆของผมนะครับนี่เวลาผมขายผมก็จะมายืนขายตรงนี้ นะครับเวลาผมขายผมก็จะคัดมาสี่ห้าต้นมาขายพี่ๆผมก็จะยืนตรงนี้เพราะว่าผมว่าวิวมันวิวมันสวยนะครับนะวิวมันสวยแล้วเวลาที่ถอนปุ๊บผมก็จะเอามา วางวางไว้เพื่อที่จะพักให้มันให้มันแห้งนะครับแล้วผมก็จะเอาขึ้นไปแพ็คตรงนู้น นะครับนะเอาขึ้นไปแพ็คตรง ตรงตรงตรงกระท่อมน้อยผมนะครับนะ นี่อันนี้ก็พี่ติงจองไว้แล้วนะครับพี่ติงนะครับคุณพี่ติงนะครับ นี่ นี่ก็เป็น อันนี้ผมเตรียมไว้ที่จะเพาะเมล็ดนะครับ นี่ก็เป็นรากทองนะครับนี่เป็นรากทอง นี่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นชุดไม้ ชุดไม้เล็กนะครับไม้เล็กนะครับนี่พวกเห็นไหมฮะ พวกหินซ้อนพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเมล็ดพวกหินซ้อนเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้มาจากก็ได้มาจากฝักต้นที่ผมให้พาไปดูครับพี่ นะที่ผมบอกว่าต้นต้นแม่พันธุ์นะครับนะนี่ครับคือลูกๆของเขานะครับพอโตขึ้นนะครับพอโตขึ้นมันก็จะ ผมก็จะทำรากตะขาบก็จะสวยอันนี้เป็นไม้สี นี่อันนี้บ้านนา อันนี้บ้านนาก็ติดจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจองไว้นะครับ พี่เขาอ่า จ่ายไว้แล้วนะครับนะจ่ายไว้แล้วเรียบร้อยนี่ อันนี้เมนมันเอียงไปหน่อยนึงครับถ้าเราอยากให้มันตรงเราก็จะดึงมานี้ นะครับนะแต่ผมไม่ทำให้หรอก <laughs> ผมพูดเฉยๆครับนี่ อันนี้ก็เป็นต้นดอกสองสีนะครับต้นดอกสองสีผมก็ ตอนแรกว่าจะขายครับก็เลยเสียดายก็เลยจะเอามาเข้าลวดนะครับแล้วก็เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยพี่ดูนะแล้วผมก็จะเอาพอเขาแตกพุ่มปุ๊บมันเป็นดอกสองสีแล้วมันดอกดกมันสวยใช่ไหมครับ พอถึงเวลางานประกวดผมก็จะเอา popper นะครับ popper ที่เป็นก้อนกลมๆครับที่เป็นดินเผามาโรยโรยหน้ากระถางปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวจะยกไปประกวดให้ดูนะครับก็ใครที่บอกว่าผมขายต้นนี้แพงนะครับก็รอดูได้เลยเมื่อไหร่ที่ผมไปประกวดแล้วได้รางวัลนะครับถ้าไม่ซื้อลองดูนะครับ นี่ก็เป็นต้นไอ้นี่ครับ ทองทองนพเก้านะครับเป็นใบสีทองนะครับเป็นใบสีทอง นี่เป็นใบสีทองนะครับ นี่ก็เป็นพวกยักษ์ญี่ปุ่นต้นเล็กๆนะครับไอ้ฝั่งนู้นก็จะเป็นกิ่งเสียบ เพื่อที่จะเอามาขยายพันธุ์ต่อในอนาคตนะครับนะ นี่นี่ก็เป็นไม้ดอกแดงอันนี้ก็เป็นสระนะครับเป็นสระสระน้ำเยอะครับ ไอ้บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อปลาเข็งกับปลานิลนะครับเป็นบ่อปลาเข็งกับปลานิล นะครับฝั่งนี้ไอ้สระนี้ก็จะเป็นปลาใหญ่ นะครับสระนี้ก็จะเป็นปลาใหญ่พวกปลา พวกปลาที่แบบห้าโลเจ็ดโลสิบโลก็มีนะครับสิบโลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มี นี่นะครับว่านี่เป็นอันนี้เป็นเถียงนาน้อยผมไอ้เถียงเนี่ยใช้งบไปประมาณห้าหรือหกพันบาทเองนะครับ นี่เพราะว่าพวกไม้ไผ่พวกอะไรผมก็ตัดเอาแถวเนี้ยนะครับตรงคอกแพะเห็นไหมฮะพี่ๆเห็นตรงคอกแพะไหมครับมันจะมีกอไผ่เยอะๆผมก็ไปตัดเอามานะครับ กับคุณพ่อแล้วก็มาช่วยกันสร้างแล้วก็ตอกตะปูป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันอยู่สองสามคนนะครับนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกิ่งพันธุ์พวกบ้านนากับเขาหินซ้อนนะครับ นี่ครับก็กำลังที่จะเจริญเติบโตนะครับเพราะว่า ผมผมอันนี้ครับพอดีมัน ก็ทำไว้เผื่อที่จะเผื่อเผื่อข้างหน้าเขาโทรมเขามรณภาพไปนะครับนะผมก็จะ ก็จะเขาเรียกว่าอะไรก็เราก็จะมีไม้มาได้ทดแทนกันนะครับ ต้นนี้เป็นแก้วมังกรนะครับผมเอ๊ะผมเห็นอยู่สองสามลูกเมื่อเช้าไม่รู้ว่าใครเด็ดเอา เอาไปกินนะครับ นี่ครับ อันนี้คือผลเล็กๆของแก้วมังกรนะครับ นี่ครับมะม่วงมะม่วงนี่เรากิน คือเหลือเฟือเลยนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้ทำเองเพราะมันเออไม่ได้ไม่ได้ทำเอานะครับคือมันเยอะมากเห็นไหมฮะมันก็จะมีผิวที่เป็นตะปุ่มตะป่ำบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยานะครับเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ได้อะไรนะครับนะเห็นไหมฮะ มันจะมีผิวเนี่ยครับถ้าอย่างเงี้ย ถ้ามันอย่างเงี้ยผลมันเน่ามันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะโยนให้ปลา นะครับเราก็จะโยนให้ปลาปลาก็จะได้กินพืชผักของเราอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปซื้อหัวอาหงอาหารที่เป็นของ ซี พี ของอะไรนะครับนะ ถ้าถ้าแบบนั้นมันก็ขาดทุนนะครับนะ ถ้าแบบนั้นทำขาดทุนนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่านานะครับเป็นนานาที่เอาไว้ดำนาที่ปลูกข้าวนะครับนะปลูกข้าวอันนี้ก็เพิ่งดำนาไปก็เริ่มเขียวแล้วนะครับดู นู่น นะครับเพราะว่ามันเป็นที่นู่นสุดนู่นเลยนะครับ สุดนู่นนะครับลงไป นะครับมันก็จะตรงลงไปเลยนะครับก็จะไปไปทะลุตรงประตูของเรานะครับ นี่ก็ บรรยากาศใช้ได้ไหมนะครับพี่ <laughs> ใช้ได้เพราะว่า ช่วงนี้ก็ มันก็เริ่มอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันมันแปลนขึ้นนะครับมันแปลนขึ้นก็คือมัน มันเริ่มจะไม่รกแล้วนะครับดูนะ นี่ แล้วก็พี่ติงบอกว่านะครับทวงสัญญานะครับอุ้ยแบตจะหมดนะครับพี่ๆผมต้องขออนุญาตก่อนนะครับเพราะว่าแบตจะหมดนะครับแต่ก่อนที่แบตจะหมดนี่ผมขออนุญาตทวงสัญญาก่อนเพราะว่าพี่ติงบอกว่าพี่ติงจะซื้อควายเผือกให้ผมหนึ่งตัวนะครับถ้าพี่ติงซื้อควายเผือกให้ผมหนึ่งตัวครับตรงนั้นมันจะมีกระท่อมเล็กๆอยู่นะครับผมจะไปปรับปรุงตรงนั้นแล้วจะแล้วก็จะเอาไว้ให้ควายเผือกได้อยู่ตรงนั้นนะครับก็ร่มรื่นมากเลยนะครับโอ้โหดูครับพวกหญ้าพวกอะไรก็เยอะควายเผือกของ ของของพี่ติงนะครับก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับไม่ผอมไม่แห้งแรงน้อยเหมือนผมแน่นอนนะครับ นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้มันเป็นเนิน ตรงนี้มันเป็นเนินเนินสูงนะครับตรงนี้มันเป็นเนินสูงผมก็จะเดี๋ยวอนาคต นะครับอนาคตจะทำ จะทำหอตรงนี้นะครับหอตรงนี้นะครับให้เป็นให้เป็นวิวถ่ายรูปนะครับทำหอตรงนี้ให้คนไปยืนสูงๆ